สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนมาดูนะครับ ที่เลี้ยงด้วงสาคูไว้นะครับ เป็นสูตรที่ใช้ หญ้านะครับ สูตรในการใช้หญ้าล้วนนะครับในการเลี้ยง เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีตัวด้วงให้เห็นหรือเปล่านะครับ มาดูกันเลยครับผม สูตรนี้ก็เลี้ยงไว้สองอาทิตย์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะมีตัวด้วงให้เห็นหรือเปล่า อือหือ สภาพ กลิ่นนะครับ ค่อนข้างนับเหม็นนะครับ คล้ายๆกับ กลิ่นของ มูลสัตว์นะครับ มูลวัว ประมาณนี้นะครับ เพราะใช้หญ้าในการเลี้ยงนะครับ เออมี เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมี ลูกด้วงให้เห็นหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะเป็นใช้ หญ้า คอมมิวนิสต์ในการเลี้ยงครับ กลิ่นแรงมากครับ กลิ่นเน่าแรงมาก ลูกด้วงก็จะ เห็นมีตามเปลือกมะพร้าวนะครับ เขาน่าจะไม่ลงไปข้างล่าง ไม่ไข่ นี่ ลูกด้วงไม่ดกไม่ดก กลิ่นค่อนข้างแรงครับ ก็มีเพื่อนท่านหนึ่งคอมเมนต์มาครับว่า เออเขาเคยเลี้ยงเหมือนกันครับ แต่ให้เน้นใช้ ลำต้น ลำต้นของหญ้านะครับ ก็จะเป็นพวกหญ้าหวาน อิสราเอลหญ้า ที่ใช้ในการเลี้ยงสัตว์นะครับ น่าจะดีนะครับ เพราะ หญ้าประเภทนั้นจะ ลำต้นจะตันนะครับ ก็ ผมก็ ใช้หญ้าคอมมิวนิสต์นะครับในการเลี้ยงคือหญ้าแถวแถวข้างป่า เพราะหญ้าที่ใช้ในการเลี้ยงสัตว์นะหาค่อนข้างยากนะครับ ไม่ได้ปลูกไว้นะครับ ก็มีเพื่อนท่านหนึ่งคอมเมนต์มาว่าถ้าเราใช้ใบนะครับ ลงไปเยอะ นะครับหญ้าจะเหม็นเร็วนะครับ ก็น่าจะจริงนะครับ แกบอกว่าให้ใช้ลำต้นนะครับ ของหญ้า แต่สำหรับผมนี่สับรวมๆกันไปเยอะนะใช้ใบเยอะนะครับ ก็ มี กลิ่นค่อนข้างเหม็นนะครับ นี่นะครับผ่านมาสองอาทิตย์ไม่ work ครับ เลี้ยงสูตรหญ้า มีด้วงให้เห็นไม่ถึงห้าตัวเลยนะครับ ครับมีด้วงน้อยนะครับ ก็ มีกลิ่นค่อนข้างเน่าด้วยนะครับท่านเพื่อนท่านไหนมี พวกหญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็น่าจะ เอาลำต้นเขามาลองเลี้ยงนะครับเพราะหญ้าพวกนี้ลำต้นจะคล้ายๆอ้อยนะครับแต่ ลำต้นจะเล็กนะครับเพราะหญ้าเนเปียหญ้า หวานอิสราเอลพวกนี้ ท่านเพื่อนท่านไหนมีก็ลองนำลำต้นเขามาสับสับสับลองเลี้ยงดูนะครับผมว่าน่าจะ work กว่านะครับเพราะหญ้าตัวนี้เป็น หญ้าคอมมิวนิสต์นะครับมันจะ ใบค่อนข้างเยอะนะครับก็จะเหม็นเน่าครับคล้ายๆกับ มูลสัตว์ นะครับกลิ่นไม่โอเคเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้ครับอัปเดตให้เพื่อนดูนะครับ สำหรับสูตรที่ใช้หญ้าเลี้ยงครับมีด้วงเห็นไม่ถึงห้าตัวนะครับ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพาเพื่อนมาชมครับ การทดลอง ครับเลี้ยงด้วยหญ้านะครับ ก็ทดลองไปเรื่อยนะครับ เพื่อให้เห็นกับตานะครับ อย่าเพิ่งเชื่อคนอื่นพูดนะครับเราต้องลองด้วยตัวเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ใหม่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe ช่องเกษตรไทภูด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นแรงใจคอยรับชมคลิป จาก ช่องเกษตรไทภูขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับ